One three two one แป๊บนึงนะ อ่ะ มาเมื่อกี้มีเสียงอ่ะรอบนี้ไม่มีละทำไงมันดี อ่ะดีทำไงกับมันเราจะตัดหรือจะแทง
ประมาณตัดตัด
ให้ให้ให้เลือกจะตัดจะแทง
ตัดตัด
โอเคตัดก่อน นี่แกะเรียบร้อยแล้วมาดูกัน สนาม สนามโคตรใหญ่อะ คู่มือดูวิธีประกอบแป๊บ X P ว้าว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนามจริงโคตรกว้างดู อ่ะแล้วหัวเราไปไหนอะ
นี่
แล้วหัวเราอ้าวอยู่นั่นนะทุกคนของจริงโคตรใหญ่ ในกล้องอาจจะดูในกล้องอาจจะดูเล็กนะแต่ของจริงใหญ่มากอะ ดูวิธีประกอบแป๊บนี่คือใบอะไรอะดูหน่อยนะ อันนี้คือยังไงประกอบอะไร
ไม่รู้
พ่อเอ็มช่วยประกอบหน่อย
โอเคครับ
มันประกอบยังไงอะ งงไปหมดแล้ว
ไหนอ่ะ
โอ้มีอะไร
เนี่ยคู่มือ
มันไม่ต้องประกอบอะไรเลย
อันนี้อันนี้คือยังไงอะ
เห็นไหม อ่า อ่ามันจะหมุนอยู่อย่างนี้
นี่ตีนได้
เพราะว่าเนี้ยนี่ประกอบเสร็จแล้ว
อ่ะแค่นั้นนะ
ไม่ใช่นะโอเค
เขาไม่ใช่
เดี๋ยวนะทำไมมันดูแคบๆจังเออ
พ่อ
ก็อย่างนี้แหละเข้า
ประมาณนี้
พ่อไม่ใช่ฮะ
อย่างนี้ เนี่ยพอยิงเปิดตรงนี้ตัวนี้เหรอ
เอ๊ะ
ใช่
ตรงนี้
แต่หนูว่าแต่หนูว่าอย่างนี้มากกว่านะ อย่างนี้มัน
นี่มัน
ไหน
สูง
ไม่ใช
เขาเขามี่วิธีบอกปะ
มากกว่า
พี่ติน
ของจริงโคตรใหญ่
มันไม่ใช่
โอเค
ต้องใส่ คอคอต่อก่อนพ่อ
แป๊บนึงขอสักครู่
ใส่คอต่อ
โอเคพอเข้าใจละ
เรามาดูที่ประกอบกันใครใครประกอบไม่เป็นดูได้นะจ๊ะ
เนี่ย
อาจจะน่าเบื่อด้วย
นี่ ตัวนี้ต้องอยู่ตรงนี้นี่ข้างในนี่เห็นไหม อ่า แล้วก็อันนี้ใช่ไหมนี่อยู่นี่ หมุน
อย่างนี้เหรอ
อ่า หมุนผิดด้านต้องหมุนด้านนี้ ถ้าอยู่ด้านนี้ใช่ไหมเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันอยู่ด้านที่ต้องสูงหรือเปล่าอันนี้มันเตี้ยๆไปหน่อยป่ะ
พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละโอเค
โอ้โห โอ้โห
โอเค จบ
ชู beyblade
นี่
Extreme finish
มันไม่ได้ครอบลูกมันต้องใส่เข้ากันอย่างนี้ ไปงั้นรอแป๊บหนึ่ง
อ่า
อ่า ล็อกละหนึ่ง ล็อกละสอง
ผู้ประกอบ ที่มีชื่อเราเป็นที่ พ่อมาดูเอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละหนูว่าอย่างเงี้ย
โอเคล็อกที่สาม
ไม่ตก
และสุดท้ายล็อกที่สี่ครับ
อ่ะเอาไม่ไปเลยไม่ไปเดี๋ยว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 พัง
โอเคล็อกที่ห้าเรียบร้อย
แล้วงั้นมา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเราจะมาบายบ๊ายบายปิดได้เลย บาย
ชวบ ปุ๊บ
แต่แค่แหละ